เราสองคนเนี่ยต้องขอตัวไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยววันหลังมาเยี่ยมเยียนใหม่นะคะนะคะอันนี้ลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้โห เป็นไงคะ
สุดยอด
บอกแล้วน้ำสมุนไพรของเราสุดยอดจริง ๆ เลยนะอ่ะเพราะว่าคือจริงๆเราต้องบอกว่าบางท่านเนี่ยค่ะ คือมันก็มีหลายเคสเหมือนกันนะที่ท่านบางท่านเนี่ยค่ะ ทานไปแล้วเอ๊ะครึ่งขวด ครึ่งขวดทำไมลุงยังไม่เห็นผลอะไรอย่างนี้
ต้องบอกก่อนว่าต้นทุนสุขภาพของแต่ละท่านมันไม่เหมือนกัน อย่างบางคนเนี่ย
ใช่
สุขภาพค่อนข้างที่จะแบบโอเคดีอยู่แล้ว ก็อาจจะเห็นผลเร็วนิดนึงแต่อย่างบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพค่อนข้างหนัก
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องทานอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
และทานไปสักพักหนึ่งอย่าใจร้อนนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ยา
ไม่ใช่ยา
แต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะมีคุณสมบัติคล้ายๆยาก็จริง แต่ว่าของเราเป็นสมุนไพร
ที่สกัด
ใช่ค่ะที่สกัดมาจากทำเขาเรียกว่าสมุนไพรต่างๆ ที่แบบเขาเรียกว่าเป็นตัวแม่ตัวพ่อของสมุนไพรในไทยเลยนั่นแหละ มันก็เลยทำให้แบบเห็นผลที่ชัดเจน
อืม
แต่ว่าหลายๆท่านแบบบางท่านก็แบบอาจจะเห็นผลเลยกินแบบว่าขวดเดียว 2ขวดอะไรเงี้ยเห็นผล
ค่ะ
แต่บางท่านก็อาจจะแบบครึ่งขวดแล้วแบบอาจจะยังไม่เห็นผลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ทานต่อเนื่องสำคัญที่สุดเลยก็คือการต่อเนื่องเนาะ ซึ่งวันนี้นะเราก็จะมาบอกวิธีเมื่อกี้เราบอกกันหลายทุกครั้งเลย แต่วันนี้เราจะมาทวนกันอีกรอบว่า
ค่ะ
สูตรของเรามีสูตรอะไรบ้าง และแต่ละสูตรมันดียังไง สูตรแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะบอกคือสูตร Happy People Face เนาะเป็นสูตรดั้งเดิมที่ใครๆก็รู้จักกันหมดละ
ดั้งเดิม
แต่ว่าคุณสมบัติบางที บางคนอาจจะแบบเปิดช่องเข้ามาเจอเราปุ๊บอ่ะไม่รู้เลยแต่รู้ว่ามันดีคุณสมบัติเป็นยังไงนะคะ คือตัวนี้ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าช่วยรักษาโรคพื้นฐานได้เกือบทุกโรคเลยเนาะพี่เมษาเนาะ
ช่วยปรับเรื่องของตัวร่างกายไง
ใช่ค่ะ
ก็คือจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลของร่างกายเรื่องปรับเรื่องของตัวหยินหยาง แล้วก็ช่วยในโรค่พื้นฐานอย่างเช่น
ใช
พวกคนที่แบบเป็นภูมิแพ้ คนที่เป็นไข้หวัด
ใช่ค่ะ แบบเหมือนเจอฝนนิดหน่อยก็เป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ค่ะช่วยได้ดีเลย และที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องของการหลับลึก
ค่ะ
ตื่นมาก็ไม่เพลียนะคะ ปวดหลังก็ช่วยได้นะ
มือเท้าชา
มือเท้าชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะส่วนผสมของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวก้านตองเนี่ยคือหลักๆอยู่ละ
ค่ะ
ตัวหลักๆอยู่แล้ว แล้วก็มีอะไรอีกนะ มีมะขามป้อม
มะขามป้อมมี
มีกระชายดำ
องุ่นดำ
องุ่นดำ คือพวกนี้ค่ะ ต้องบอกว่ามีวิตามินที่ค่อนข้างจะสูงมากๆเลย ช่วยในเรื่องของการภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีนะคะ
ก็คือง่ายๆเลยองุ่นดำเขาก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการต่อต้านสารอนุมูลอิสระให้กับร่าง่กาย
บางคน ใช
อย่างตัวมะขามป้อมก็จะเป็นตัวสุดยอดของตัววิตามินซี
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ตัวกระชายดำก็เป็นอย่างที่บอกอ่ะเป็นราชาของตัวสมุนไพรอยู่แล้ว ช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็อย่างตัวหลักๆ เลยก็คือผักก้านตองของเราที่
ใช่ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการต้านไวรัส หรือว่าช่วยลดการอักเสบ
ขาดไม่ได้เลย
ในการทำงานส่วนต่างๆของร่างกายอย่าง
ใช่
บางท่านเนี่ย
ค่ะ
ผ่าตัดหลังจากที่แบบฟื้นนะคะ คือเหมือนกับว่าผ่าตัดเสร็จอยู่ในห้องพักฟื้นอะไรเงี้ยสักประมาณ1วันหรือ2วันผ่านไปเนี่ยถ้าเกิดเราทานน้ำก้านตองควบคู่กับในเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยเนี่ยก็จะทำให้แผลการในการผ่าตัดเนี่ยหายเร็วขึ้น
ค่ะ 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 เออใช่ค่ะและเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะบางท่านนะคือก็เรียกว่ามีแผลตามผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นแผลไหม้แผลอะไรก็แล้วแต่เงี้ยค่ะสามารถเอาน้ำก้านสมุนไพรก้านตองของเราเนี่ยค่ะมาทาได้นะเขาบอกว่าทาไปสักพักหนึ่งเนี่ยค่ะมันจะช่วยให้ผิวนะคะเขาเรียกว่าแผลเนี่ยแห้งเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบทำให้ผิวเนี่ยค่ะคือตัวแผลเนี่ยมันสวยงามขึ้นแล้วมันจะหายไวด้วย
คนที่เป็นเริมเป็นงูสวัสด์อย่างเงี้ยเอาน้ำก้านตองทาก็หาย
อืม ใช่ ใช่ค่ะ คือนอกจากการกินก็นอกจากการดื่มแล้วนะคะ ก็ยังช่วยในเรื่องของการทาได้ด้วย
ค่ะ
มันจะได้หายไวขึ้น เนี่ยแหละ แล้วก็
ค่ะ
สูตรที่2คือสูตรอะไรคะพี่เมษา
เอ็กตร้า
อ่าขาดไม่ได้เลย
ตัวนี้ก็จะมีทุกอย่างเหมือนกันมีผักก้านตองมี องุ่นดำมีมะขามป้อมมีกระชายดำแต่ว่าจะมีเพิ่มหลักๆขึ้นมา
ใช่ค่ะอืม แต่พิเศษกว่านั้น
ก็คือจะเป็นตัวผักเชียงดาตัวนี้ก็จะตัวผักเชียงดาเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในส่วนของตัวการที่เหมือนแบบบล็อกน้ำตาลหรือว่าช่วยฆ่าน้ำตาลนั่นเอง
ใช่แล้ว ค่ะอืม
ไปทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยสะอาดขึ้นไหลเวียนเลือดจึงจะสามารถไหลเวียนได้ดีขึ้น
อืมใช่แล้วใช่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะคือมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันเจาะจงในเรื่องของโรคเบาหวานไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือตัวเนี้ยค่ะใครที่แบบว่าเป็นโรคเบาหวานหรือว่ามีแนวโน้มก็ได้อาจจะยังไม่เป็นนะคะท่านผู้ชมมีแนวโน้มหรือว่ากรรมพันธุ์เขาเรียกว่าแบบปู่ย่าตายายเคยเป็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีความเสี่ยงมากกว่าคนอื่นนะคะสามารถดื่มตัวสมุนไพรน้ำก้านตองสูตรตัวเอ็กตร้าได้เลยเพราะตัวเนี้ยค่ะมันจะมีความเข้มข้นกว่าตัว
ค่ะ ค่ะ
Happy People Face นะเพราะฉะนั้นนะใครที่แบบเหมือนเป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วอาจจะเป็นไม่เยอะเลยอะไรเงี้ยค่ะการดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยค่ะหายไวกว่าตัวดั้งเดิมของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะดื่มได้เลยแต่จริงๆแล้ว2สูตรเนี่ยค่ะมันสามารถคือดื่มได้หมดบางท่านอาจจะเป็น
ไม่ชอบหวาน
บางท่านไม่ชอบหวานก็สามารถที่เปลี่ยนมาเป็นเอ็กตร้าได้เลยนะอะไรอีกสูตรหนึ่งที่สำคัญขาดไม่ได้เลย
ค่ะ ก็จะเป็นตัวเลโบนี่อันนี้เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่เป็นวัยทองหรือว่าวัยที่หมดประจำเดือนแต่อย่างจริงๆวัยอย่างเราก็ทานได้ก็คือพูดง่ายๆว่าอย่างบางคนเนี่ยก่อนประจำเดือนมาก็จะมีอาการปวดท้องอย่างเนี้ยก็คือเกิดจากการผิดปกติของตัวฮอร์โมนในร่างกายตัวเนี้ยก็จะเข้าไปปรับในเรื่องของตัวฮอร์โมนหรือไป
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ อืม
เพิ่ม growth hormone ให้กับร่างกายเนี่ยมากขึ้น
อื
นะคะเพราะว่าตัวนี้เขาจะมีในเรื่องของตัวฝานเสน
ม ใช่ใช่ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณ
อ๋อมีว่านพวกว่านชักมดลูกอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะมันเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้เขาเรียกว่าปรับสมดุลเขาเรียกว่าวัยทอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำให้แบบร่างกายวัยทองบางท่านแบบอาจจะสงสัยเอ๊ะวัยทองนี่มันคืออะไร บางทีสังเกตง่ายๆเลยนะหงุดหงิดง่าย หงุดหงิดง่ายใครพูดอะไรนิดนึงก็หงุดหงิดหรืออะไรเงี้ยค่ะปวดหัวบางท่านก็ปวดหัวมึนหัวอะไรเงี้ยค่ะคือเนี้ยค่ะเป็น
หลับไม่ค่อยสนิท
ใช่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าอาการบ่งบอกของการที่เราเนี่ยค่ะเริ่มเข้าสู่วัยทองเพราะฉะนั้นนะคะตัวเรนโบนี่ก็สามารถช่วยคุณได้เพราะว่ามันจะไปปรับสมดุลฮอร์โมนที่สำคัญ
สำคัญ
ก็คือปรับตัวฮอร์โมน growth hormone
ค่ะ
growth hormone เนี่ยค่ะเป็นตัวฮอร์โมนหลักๆเลยที่ไปคุมฮอร์โมนทุกอย่างในร่างกายของเรา
จริงๆร่างกายคนเราคอลลาเจนหรืออะไรก็ตามเนี่ยเกิดจากการที่
ค่ะ
growth hormone ของเราหลั่งหรือไม่หลั่งนี่เอง
ใช่ ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะตัวเรนโบนี่นะคะก็เป็นตัวหนึ่งที่จะไปสามารถที่จะไปช่วยปรับร่างกายของเราเนี่ยค่ะให้เกิดความสมดุลใครที่ฮอร์โมนเยอะไปมันก็ไปปรับให้ลดลงใครที่ฮอร์โมนต่ำต่ำแบบต่ำมากๆมันก็จะไปเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ ก็ไปเพิ่มในการปรับฮอร์โมนให้สมดุลนั่นเองนะคะแล้ววันนี้ทั้ง3สูตรของเราเราก็มีโปรโมชั่นมาให้ด้วย
ใช่ค่ะ โอ้โปรโมชั่นสุดพิเศษมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะพี่เมษา
ก็วันนี้ถ้าเป็น2ขวดโปรโมชั่นนะคะคะสูตรได้2 ขวดเนี่ย
ค่ะ ค่ะสูตรได้เลย
ก็จะเป็นกระเป๋าผ้า
แบบนี้เลยนะคะกระเป๋าผ้าแบบนี้เลย
เนี่ยดู
มีหลายสีนะมีหลายสี
มีหลายสีหลายลาย
แล้วก็มีซิปรูดอย่างนี้ นี่เข้าไปสวยงาม
อันนี้ 2ขวดนะคะ
นะคะ อย่างนี้นี่2ขวดนะคะมีซิปรูดสบายคือข้างในเนี่ยค่ะมันสามารถกันแบบพวก
กัน
สิ่งสกปรกกันน้ำกันอะไรได้หมดเลยนะมันจะไม่เปื้อน
ค่ะ
เสร็จแล้ว3ขวด
3ขวดก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะอันนี้เป็นลายปักก็คือจะเป็นบ้านก้านตองกับ
ว้าว
ช่อง13 สยามไทย
ใช
อันนี้ 3ขวดขึ้นไปก็แถมผ้าเช็ดตัวให้
่ ค่ะ
เนื้อดีด้วย
น่ารักด้วย
นะคะ
ซับน้ำได้ดีด้วยแล้วก็หนาด้วยนะเอาวันนี้หลายๆท่านบอกว่าฟังมาตั้งนานแล้วอยากจะรู้ว่าจะสั่งยังไงแล้วเรามีเบอร์โทรไหม
ใช่ มีค่ะ
เบอร์โทรอะไรคะ
0851118445 ค่ะ
ทวนอีกรอบทวนอีกรอบ
0851118445 ค่ะก็เดี๋ยวเบอร์ข้างล่างจดได้
ค่ะหรือว่า ใช่ค่ะหรือว่าเบอร์ข้างล่างได้เลยนะคะบางท่านที่ฟังไม่ทันนะฟังไม่ทันเรา
ค่ะ
<laughs> ก็สำหรับวันนี้นะเราเวลาก็ใกล้หมดลงแล้วนะหมดลงแล้วเหอะ
หมดละ
<laughs> หมดแล้วนะคะเวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเรามาพบกับท่านผู้ชมใหม่อีกครั้งนะคะแล้วเรามีอะไรดีๆมาบอกท่านผู้ชมอีกแล้วที่สำคัญคือโปรโมชั่นเราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะมาบอกท่านผู้ชมในทุกๆ
ค่ะ
ครั้งเลย
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ